สวัสดีครับ ผมทนายหนุ่ยชาญชัย ฉายบุนะครับ วันนี้ครับทนายหนุ่ยจะมาพูดในเรื่องของเมื่อที่ดินของท่านถูกเวนคืนโดยหน่วยงานของรัฐนะครับ แล้วท่านไม่ยินยอมที่จะเสียที่ดินไปนะฮะ อันนี้ครับทนายหนุ่ยจะมาพูดว่าท่านต้องทำอย่างไรต่อสู้อย่างไรนะครับ วิธีการต่อสู้ครับก็จะมีสองแนวทางนะฮะ แนวทางแรกก็คือท่านต้องฟ้องศาลปกครองสูงสุดนะฮะ เพื่อให้มีการเพิกถอนพระราชกฤษฎีกาแนวเขตเวนคืนที่ดินครับ ซึ่งในการเพิกถอนพระราชกฤษฎีกานี้นะฮะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ ดังนั้นการที่ท่านฟ้องท่านต้องชี้ให้เห็นถึงผลกระทบต่อสาธารณะหรือประโยชน์ส่วนรวมให้ได้นะฮะนะครับ อันนี้ก็จะเข้าตามมาตราที่ ยี่สิบหก แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ซึ่งกำหนดไว้ว่าการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนั้นต้องคำนึงถึงผลกระทบด้วยนะฮะ ก็คือรัฐต้องอาสร้างโครงการโดยต้องถึงคำนึงถึงสัดส่วนผลกระทบต่อประชาชนและประโยชน์ของรัฐด้วยนะฮะ ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีครับ และอีกแนวทางที่สองที่ท่านต้องต่อสู้ควบคู่กันไปก็คือในเรื่องของเงินค่าทดแทนครับ เพราะว่านะครับเมื่อมีหนังสือแจ้งจากหน่วยงานของรัฐว่าได้วางเงินค่าทดแทนให้ท่านแล้วนะฮะ ท่านก็ต้องอุทธรณ์คำสั่งนะครับ ภายใน เก้าสิบ วันนับจากที่รัฐได้วางเงินค่าทดแทนนั้นนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เพื่อท่านจะได้มีสิทธิ์ในการฟ้องศาลปกครองชั้นต้นครับ ดังนั้นครับ เมื่อท่านไม่ยินยอมให้ท่านเสียที่ดินให้แก่รัฐในการเวนคืนครับ ท่านต้องต่อสู้สองแนวทางควบคู่กันนะฮะ ก็คือแนวทางแรกครับ ต้องฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับ เพราะถือว่าในการเพิกถอนพระราชกฤษฎีกาเวนคืนนี้นะฮะ อยู่ในเขตของอำนาจของศาลปกครองสูงสุดครับ ตามพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง ครับ ดังนั้นท่านต้องยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดครับ และแนวทางที่สองครับที่ต้องต่อสู้ควบคู่กันไปก็คือท่านต้อง อุทธรณ์คำสั่งนะฮะในการที่ให้ท่านไปรับเงิน ค่าทดแทนที่รัฐได้วางไว้นะฮะภายใน เก้าสิบ วันนะครับนับจากวันที่ได้รับหนังสือครับ ท่านต้องอุทธรณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนี้นะฮะ เพื่อที่ท่านจะได้มีสิทธิ์ ฟ้องเงินค่าทดแทนให้สูงขึ้น ยื่นฟ้องต่อศาลชั้นต้นครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ที่ทำไมถึงต่อสู้สองแนวทางควบคู่กัน เพื่อให้ท่าน ไม่เสียสิทธิ์ทั้งคู่ครับ ครับวันนี้ทนายหนุ่ยก็ได้มาทำงาน นอกสถานที่นะครับก็เลยถือโอกาสได้พักผ่อนไปคราวเดียวกันครับ วันนี้ทนายหนุ่ยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ